สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหมอพายนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปทายดวงประจำรายเดือนนะครับ ของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่ทราบว่าตนเองเป็นคนลัคนาราศีอะไรนะครับ ผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดนะครับ ไปผูกลงตามเว็บไซต์ผูกตรงฟรีต่างๆ ท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมา ที่ผมแนะนำให้ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับ เพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละลัคนาราศีในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เราก็มาดูกันนะครับว่าในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆของลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดือนนี้คนลัคนาราศีตุลช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สองกรกฎาคมจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีมากนักจะรู้สึกมีจิตใจที่ไม่ค่อยเข้มแข็งจะคล้อยตามคนอื่นๆได้ง่ายส่วนช่วงของวันที่สามถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมจะเป็นช่วงที่สภาพจิตใจนั้นมีการปรับตัวเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมแต่ชีวิตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามามากอาจจะมีการเดินทางที่เยอะมากขึ้นและบางท่านอาจจะต้องระวังมีอาการเจ็บป่วยเข้ามาส่วนช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจะเป็นช่วงที่อะไรหลายๆอย่างในชีวิตเริ่มที่จะมีความลงตัวนะครับจะมีความสุขกับชีวิตที่มากขึ้นและจะได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับตนเองสำหรับเรื่องของการงานนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดกรกฎาคมการงานในช่วงนี้จะต้องเน้นเรื่องของการเจรจาสื่อสารบางท่านอาจจะมีการเดินทางไกลเพราะเรื่องของการงานนะครับหรือการงานอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นคนต่างชาติมากขึ้นส่วนช่วงของวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมการงานดูเหมือนจะเป็นไปได้ค่อนข้างดีจะมีโชคและความสำเร็จทางด้านการงานเข้ามานะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมคนลัคนาราศีตุลจะมีโชคทางการเงินเข้ามาจะเป็นช่วงที่มีโอกาสหาเงินได้คล่องมือนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมการเงินอาจจะไม่ค่อยที่จะดีมากนักให้ระวังมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเข้ามาได้ยกเว้นคนลัคนาราศีตุลท่านใดที่หารายได้จากอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาอันนั้นด้านการเงินอาจจะกลับดีแทนได้นะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวถือว่าไม่ค่อยที่จะดีมากนักระวังจะมีปัญหากดดันที่แก้ไขได้ยากเข้ามาอาจจะมีเรื่องขัดแย้งภายในบ้านภายในครอบครัวหรือคนในบ้านคนในครอบครัวมีอาการเจ็บป่วยบางอย่างเกิดขึ้นข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านภายในครอบครัวอาจจะมีการชำรุดต้องมีการซ่อมแซมแก้ไขเปลี่ยนใหม่นะครับคนลัคนาราศีตุลจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้นและมีสติอยู่กับตัวเสมอก็จะทำให้ผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเองนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ยังพอเป็นไปได้ด้วยดีอยู่คนรักคู่ครองมีแนวโน้มจะให้โชคหรือให้การสนับสนุนบางอย่างแก่ท่านได้ค่อนข้างดีแต่พอเข้าสู่ช่วงของวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมท่านอาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันบางอย่างเรื่องของความรักเข้ามาหรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้ห่างเหินจากคนรักเช่นคนรักมีการเดินทางไกลเป็นต้นนะครับซึ่งท่านจะต้องอาศัยสติและความอดทนอยู่เสมอจึงจะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ สำหรับคนโสดช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นช่วงที่อาจจะมีคนเข้ามาหามากกว่าปกติและคนที่เข้ามานั้นก็ดูเหมือนจะให้ความช่วยเหลือและให้โชคต่างๆแก่คนลัคนาราศีตุลได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับแต่จะไม่ใช่คนที่คนลัคนาราศีตุลนั้นถูกอกถูกใจมากนักส่วนช่วงของวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเป็นช่วงที่ไม่แนะนำให้รับใครเข้ามาถ้าไม่จำเป็นนะครับเพราะถ้าคบกันแล้วจะเกิดปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามาเยอะคนลัคนาราศีตุลจึงจำเป็นที่จะต้องพิจารณาตรงนี้ให้ดีๆนะครับและนอกจากนี้คนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่บ้านอยู่ไกลเช่นอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศเป็นต้นนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเกิดท่านใดสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนสวัสดีครับ